สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาบ้านเพื่อนค่ะ ดูอพาร์ตเมนต์แถวนี้นะคะ ขึ้นใหม่สวยมากค่ะ ราคาหลายล้านมาก นี่เราเดินมาจากทางนี้นะคะ อพาร์ตเมนต์ค่ะ ที่จอดจักรยานเนาะ ทรายแล้วก็ห้องเก็บของอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ ตรงนี้เป็นที่ชุมชนค่อนข้างใหญ่นะคะ ตรงนี้อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ผู้อาศัยแถวนี้นะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปหาเพื่อนอยู่ตึกนี้ค่ะ ข้างหน้านี่ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กหลังน้อยค่ะ ติดติดกันค่ะ หรือเขาเรียก radhus ก็ทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วก็อพาร์ตเมนต์อยู่ฝั่งนู้นค่ะอพาร์ตเมนต์อยู่ทางโน้นนะคะ เราก็มาดูต้นแอปเปิลต้นนี้ เนื่องจากหิมะมันตกเนาะหิมะมันตกเขาก็ทานไม่ไหวเนาะเขาก็หักออกมาอย่างนี้นะนี่ เราก็โอ้ยวันนี้หนาวมากค่ะพี่น้อง เย็นเจี๊ยบเลยขนาดใส่กางเกงสองตัวสองชั้นนะเนี่ย เราไม่ได้ใส่กางเกงกันหนาวมาเนาะคิดว่ามันจะไม่หนาวมาก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ผู้คนออกมาเดินกันนะคะ บริเวณนี้อพาร์ตเมนต์เขาก็สีฟ้านู่นนะคะ ที่มองเห็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นสนามกว้างสำหรับผู้คนจูงหมาเดินเข็นลูกเล่นค่ะ หรือเดินออกไปทำงานกันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้กว้างขวางมากนะคะ นี่หลังจากที่หิมะได้หายไปก็สนามหญ้า วันนี้อากาศไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ อากาศแย่มากค่ะ หนาวเย็นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์อย่างที่เห็นนี้นะคะ นี่ค่ะ ผู้คนก็เดินออกไปขึ้นรถเมล์บ้างขึ้นไปเดินเล่นชมนกชมไม้ตามประสาค่ะ นี่ค่ะ บ้านสีฟ้าที่เราจะไปเนาะค่ะ นี่ก็อากาศพาชม ตรงนี้นะคะ ถนนหนทางของเขาโล่งโจ้ง ถ้าเกิดแดดดีๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนนะคะ จะมานั่งอาบแดดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ดูบรรยากาศวันนี้ แย่มาก บรรยากาศไม่ดีเลยวันนี้ บรรยากาศไม่ดีเลยค่ะนี่บ้านหลังเดียวหลังเดียวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะสองหลังติดกันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้สวยงามค่ะ ถ้าแดดดีๆ จะสวยมากนะคะ เราก็จะเดินตรงไปข้างหน้านี่ค่ะ บ้านเพื่อนนะคะ เราเดินไปตรงนี้นะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวไปชมบรรยากาศข้างนอกนะคะอุ้ยตรงนี้ถ้าแดดดีๆนะสุดยอดมากตรงนี้ บรรยากาศสุดยอดมากค่ะ ตรงนี้ถ้าแดดดีๆนะคะ โอเคค่ะ เราเดินต่อนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ขอบเหลือง ขอบฟ้า บ้านเขาจะเป็นขอบฟ้านั่นบ้านเขาจะเป็นขอบฟ้าตัวนั้นนะคะ ขอบฟ้าโอ้ยหนาวก็หนาว แล้วก็อพาร์ตเมนต์ข้างหลังนี่ก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่อย่างนี้เลยค่ะ นี่ขึ้นใหม่ค่ะ ราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ 5 ล้านขึ้น 5 ล้านขึ้นนะคะ ใครกู้เงินได้ก็โชคดีไปนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวมาชมนอกสถานที่ค่ะ นอกบ้านเรานะคะ พามาเที่ยวนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเข้าบ้านเขาได้ไหม เราจะเข้าถูกไหม เราเคยมาแค่ครั้งเดียวพี่น้องตรงนี้ เรามาแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็ไม่เคยมาอีกเลย นี่บ้านลูกสาวเพื่อน เสียงนกก็ร้องระงมคม โอ้ย หนาวมากค่ะ หนาวหนาวหนาว แต่ละชุมชนก็แตกต่างกันไปเนาะที่สวีเดน แต่ละชุมชนแต่ละสถานที่ก็จัดแต่งแตกต่าง ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เด็กค่ะ สถานที่เด็กเล่นนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยไม่มีเด็กเนาะ นี่ นกก็ร้องระงมคมคมอยู่นี่เนาะ เราก็น่าจะมาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราจะโทรหา อันนี้ก็เป็นที่ ตรงนี้อีกที่หนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศนอกสถานที่นอกบ้านค่ะ และในชุมชนของอพาร์ตเมนต์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พาเที่ยวชมนอกบ้านค่ะ